สวัสดีครับผมทำกินเองวันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำต้มยำขาหมูกินกันครับ สูตรนี้ใส่พริกแห้งคั่วอร่อยมากๆนะครับวันนี้ใช้ขาหมูที่เขาสับไว้แล้วตามห้างสรรพสินค้าเลยครับขยำเกลือสักสองรอบนะครับเพื่อลดคราบสกปรกต่างๆแล้วก็ลดคาวจากนั้นตั้งน้ำพอเดือดใส่ลงไปได้เลยครับ น้ำเดือดๆนะครับใส่ลงไปตั้งต่ออีกสักพักหนึ่งครับให้เดือดเป็นฟองขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับพอมีฟองขึ้นมาเราก็ทยอยช้อนฟองออกครับหลังจากนั้นนะครับพอช้อนออกนะครับช้อนออกให้หมดเลยนะครับช้อนออกเรียบร้อยแล้วเราถึงจะลดไฟมาเป็นไฟกลางครับแล้วเราก็ตุ๋นแบบนี้ไปขั้นต่ำสักหนึ่งชั่วโมงนะครับจะได้เปื่อยๆครับผม นี่นะครับ พอตุ๋นมาจนเปื่อยเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ ปรุงรสด้วยเกลือป่นไปเลยครับ จากนั้นก็ตามด้วยข่าครับ ตะไคร้ครับผม หอมแดงครับ มะเขือเทศครับผม ใบมะกรูดฉีกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะรอจนกว่าผักที่เราใส่ไปต่างๆเนี่ยมีกลิ่นหอมสักครู่ก็คือตุ๋นสักพักนึงจนมะเขือเทศเริ่มเปื่อยนะครับ แล้วก็เครื่องสมุนไพรต่างๆมีกลิ่นหอมครับผม ระหว่างที่เรารอตุ๋นอีกรอบนึงนะครับเราจะมาโขลกพริกขี้หนูนะครับ พริกขี้หนูสวนเนี่ยแนะนำให้โขลกใหม่ๆแล้วค่อยใส่หม้อมันจะได้หอมครับแล้วก็ไม่ดำด้วยแต่ถ้าใครโขลกทิ้งไว้แนะนำให้บีบมะนาวลงไปนิดนึงนะครับจะช่วยให้พริกไม่ดำครับ นี่นะครับ ความเผ็ดสามารถปรับได้เลยครับใครอยากได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เลยครับแล้วก็นำพริกแห้งนะครับอันนี้เอาไปคั่วก่อนให้สุกก่อนนะครับแล้วก็นำมาโขลกให้แหลกครับหรือว่าใครจะบีแล้วก็โรยลงไปในหม้อเลยก็ได้เหมือนกันครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมของเมนูมากๆนะครับแนะนำให้ลองใส่ดูครับพอทุกอย่างเปื่อยสุกเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาจะออกมาประมาณนี้ก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปครับ น้ำมะขามเปียกเนี่ยจะบอกปริมาณเป๊ะๆยากนะครับเพราะว่ามะขามเปียกแต่ละรุ่นของแต่ละคนก็จะให้ความเปรี้ยวความหวานต่างกันนะครับฉะนั้นแนะนำว่าให้ชิมดูครับว่าเปรี้ยวถูกใจหรือยังแล้วก็ใส่น้ำปลาครับผม รสชาติต่างๆสามารถปรับเพิ่มรสได้ตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับความเปื่อยของกระดูกก็สามารถตุ๋นไปได้เรื่อยๆถ้ามันแห้งก็สามารถเติมน้ำไปได้นะครับ เอาที่เปื่อยที่ชอบที่สามารถทานได้นะครับเสร็จแล้วปิดไฟครับผมใส่น้ำมะนาวลงไปแนะนำให้บีบจากลูกใหม่ๆแบบนี้เลยครับเพราะว่ามันจะหอมมากๆนะครับ ก่อนบีบมะนาวคั้นสักนิดนึงนะครับเราค่อยผ่าน้ำมะนาวจะได้ออกมาเยอะๆครับผมนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับของการปรุงรสชาติ ก่อนตักเสิร์ฟตักทานนะครับก็นำพริกขี้หนูสวนที่เราโขลกเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับจะได้หอมๆตามด้วยพริกแห้งคั่วด้วยครับ นี่นะครับแล้วก็โรยผักชีฝรั่งลงไปสักเล็กน้อยครับ ตามด้วยต้นหอมผักชีซอยครับใครไม่ชอบไม่ต้องใส่แต่บอกเลยถ้าใส่หอมอร่อยมากๆแล้วก็ตบท้ายด้วยใบกะเพราครับผมคราวนี้นะครับรอจนกว่าทุกอย่างโดนความร้อนมีกลิ่นหอมก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับต้มยำขาหมูนะครับสูตรใส่พริกขั่วใส่ใบกะเพราลองทำกินดูครับ